สวยจริง โหยแบบ เฉียดฉิวมากอะเมื่อกี้รถเลี้ยวเข้ามาพอดีแล้วถึงพอดีอะ วิ่งเลยอะ ใช่ชุดหวานมากกว่านี้ หวานเจี๊ยบ ชมพูอ่อน ยังไม่ได้ใส่ไม้ไหลเลยอะทุกคน ขอใส่ไม้ไหลแป๊บนึงได้ไหมอะ โอ้ยแสงสวยมาก มันชัดไหมอะ ขอใส่ ไม้ก่อนนะคะทุกคนมันจะสั่นนิดนึง อุ้ยขอโทษค่ะ สวยมากวันนี้ ขอโทษขอโทษขอโทษถ้าเสียงมันเข้าไลฟ์ ช่ำเวอร์ ขอโทษค่ะถ้าเสียงหอบมันเข้าไลฟ์ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย จะเดินก็เดิน ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ต้องถ่ายเข้าฝั่งนี้
พี่เต๋อพี่เต๋อต้องอยู่นี้
ใช่พี่ต้อง
อาชาลอตมายืนตรงนี้
โอเค
เต๋าบอกทำไมมาวันนี้วะ
ยืนตรงนี้ ชาต้องยืนเข้าข้างในหรือเปล่ามันถึงจะ
หน้ามืด
ก็ได้ก็ประมาณนี้
มันย้อนพี่เต๋าต้องอยู่ฝั่งหนูแล้วให้ชาหันหลังเข้าข้างในค่ะ
จากสนามชา
โอ้ทัว ทัว ทัว โอ้ย โอเคตรงนี้แหละ ไม่ขอโทษค่ะพี่เต๋าไม่ขอโทษค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ทุกคนคะกินอะไรกันยังคะ
มาหนึ่งสองสาม หมวกนี้ก็สวย
ใช่วันนี้หวานเวอร์ หวานเจี๊ยบ
ได้ไหม
ไปไหน <laughs> ไปไหน อุ้ยขอโทษนะคะเสียงเข้าอะไร อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ของใคร ขอโทษนะคะ บ๊ายบาย อ๋อเจอข้างบนอีกโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพอพอ อะไรอุ้ยขอโทษเฮ้ย เร็ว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  ทุกคนรีบรีบรีบขึ้นเข้ามาเร็วเร็วชั้นไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์ตก เดี๋ยวลิฟต์ตกเดี๋ยวลิฟต์ตก สอง หนึ่ง สองสอง หนึ่ง ใช่ เมื่อกี้ได้กดลิฟต์ มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ลืมกดลิฟต์แน่เลย
ไม่น่า เพราะว่า ยังค่ะยังยังยัง ก็น้องขึ้นมาตัวหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ขึ้นมา
มาแล้ว หรือเปล่า
ไม่ใช่กดออกไปอีกนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ออกไปแล้วนะ
แต่พี่เขาเพิ่งมาแต่เขาบอกว่ายังไม่ขึ้นมาแต่ไม่ใช่
มามาน่าน่าจะยังไม่กดลิฟต์โอ้อ้าว อ้าว ฮะ อีถ่ายรูปอยู่ข้างล่างอีก มีใครเข้าไหมคะ อยู่ที่ถ่ายรูปอยู่
ห้องแต่งตัวห้องห้องสดอุ้ย โอ้ยเหนื่อย
นึกว่ามาจับใคร อันนี้คือ Running Man นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Running Man นะคะ
เหมือนซอมบี้บุกอะเมื่อกี้
วิ่งหาชาลอตอะไรนะ
อยู่กันสองไลฟ์
ดูกันสองไลฟ์ค่ะอันนี้ไลฟ์ไลฟ์เรือสำราญนะ อันนี้ไลฟ์บ้านค่ะ สรุปคือลงข้างล่างก็ไม่อยู่แล้วนะ
ฉันแบบไปอยู่ตรงไหนแบบออกห้องห้องรับรองอ่ะ
อ๋อ
ไม่ไหนวะ
เมื่อกี้แกล้งเปล่าอ่ะ ไม่น่ามั้ง ชาลอตอ่ะ ขึ้นไปทางนู้น แล้วก็ขึ้นเมื่อกี้มาจากชั้นห้า อ๋อเมื่อกี้อยู่ชั้นสองแล้วมา ขึ้นไปแล้ว คือเราต้องขึ้นไปไหมอ่ะ คือตอนนี้เราต้องขึ้นไปไหม ไปไป เผื่อทัน ขอโทษนะคะทุกคนตอนนี้กำลังหาชาลอตอยู่ค่ะ อย่าบอกนะใหม่คน ไม่น่ามาแล้วไหม
ก็หรืออุ้มแล้วติดอุ้มมือ
ขึ้นค่ะโอเคค่ะกำลังขึ้นให้นะคะตอนนี้กำลัง อยู่กับรายการ Running Man ค่ะ
อย่าลงเข้าแล้ว
ใครมีน้ำเปล่าไหม คอแห้ง ออกแกนอังกฤษโอเค
เปิดช้าด้วย
อะไรนะลิฟต์เปิดช้าด้วยใช่
สรุปน้องเข้าไปแล้ว
สรุปก็คือถึงแล้วน้องเข้าแล้วคือคือถ้าขึ้นไปแล้วชาเข้าไปแล้วขออนุญาตลงไลน์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปขนป้ายต่อตอนนี้
เหมือนกัน
ป้ายเหรอคะ ลงไลน์ เอา เอา เอายังไม่มาเหรอ ยัง ไม่รู้ก็ลงไปชั้นหนึ่งแล้วไงไม่มี เอาแล้วเราก็ขึ้นมาอีกเขาบอกว่าขึ้นมาแล้ว ได้ครับ ยังงงว่าขึ้นตรงไหน เออเนาะ ฝากให้พี่เต๋าไปเนาะเมื่อกี้อุ้ยขอโทษค่ะ ชา ตอนนี้ชาลอตอยู่ข้างล่างค่ะตอนนี้น้องถ่ายรูปอยู่นะคะ รอน้องขึ้นมาอยู่ค่ะตอนนี้เมื่อกี้ลงไปหาน้องแล้วหาไม่เจอนะคะ มาแล้วใช่ไหมโอเคนี่ค่ะชาลอตนี่เฮียค่ะ บ๊ายบายชาลอตหายชาลอตมาแล้วค่ะ กาดเต็มเลยอะ ไปแล้วจบแล้ว โอเคแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ ชาชาขึ้นมาแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
ตอนตอนสแน็คเดินมาคือ
เข้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลงไปขนป้ายนะเดี๋ยว ตอนนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ final มิสแกรนด์พะเยาค่ะ อยู่ที่เอ่อม.กรุงเทพรังสิตนะคะ ใครจะมาสามารถมาได้เลยนะคะ งานเดินพรมแดงเริ่มประมาณเริ่มประมาณห้าโมงครึ่งไหมคะหรือห้าโมงตอนแรกเขาบอกว่าห้าโมงค่ะ ตอนนี้น่าจะขยับแล้วนะคะ ใครจะมาหาชาลอตสามารถมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราหาชาลอตเจอแล้วค่ะ แล้วชาลอตก็เข้าไปข้างในแล้วค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาตไปขนป้ายก่อนขอโทษค่ะ <laughs> ขออนุญาตไปขนป้ายก่อนนะคะ สิบนาที โอเค เดี๋ยวกำลังไป เดี๋ยวเราลงไปที่รถละ
เขาเดินช้าแล้วนะ แต่ว่ากาดอะ สามวิ
เดี๋ยวเลิกงานแล้วจะมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าน้องออกมาอีกทีหนึ่งหน้าแมคดอก
สามวิท้วนกลับตังกลับตัง